ที่เป็นสายสองพี่
สายสองคือ
ก็คือเป็นร้อยเวรรับเรื่อง
อืม จะมีสายหนึ่งก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถามรายได้มัน ไม่ชัวร์พี่แต่คือ
รายเดือนนี่ไหม
ก็คือเงินเดือนตายตัวแล้วครับ
เท่าไหร่อ่ะ
25,000ครับ
25,000ส่วนรายได้อื่นก็คือจากเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็มาหักจาก
เออ
ค่าก็คือทุกอย่างอะพี่
หักมีหักค่าใช้จ่ายด้วย
ใช่พี่
เราได้กี่เปอร์เซ็นต์
4% พี่
4% ของยอดที่รับทั้งหมด
ใช่ครับ
เอาลองเล่าทำหน้าที่สายสองทำอะไรวะ
ก็เราก็เป็นพนักงานร้อยเวรรับเรื่องจากพนักงานพัสดุ ก็คือชักประวัติ
อ๋อสายหนึ่งพัสดุเออ
ครับก็คือถามประวัติ
เออเออ
แล้วก็คุย ว่า อย่างเนี้ยแล้วเราก็ส่งเรื่องให้ ที่รับมอบหมายก็คือสายสามจะเป็นรับมอบหมายคดีโดยตรง
ขึ้นมาแลกไลน์ให้ผู้เสียหายเพื่อ
ใช่ครับ
พอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ
แล้วเราปลอมเป็นอะไร ตำแหน่งอะไร ยศอะไร
ผู้หมวดธรรมดาครับร้อยตำรวจโทธรรมดา
ร้อยอะไร เป็นร้อยตำรวจโท
อืม
ผู้เสียหายนี่เขาจะได้รับข้อมูลในจากทางไหนอ่ะครั้งแรกเลยอ่ะ
ครั้งแรกจะเป็นการยิง ad คือการยิง run เบอร์จากหลังบ้าน run ให้สายหนึ่งเป็นคนโทรต่อ
อืมมีหลังบ้านรันเบอร์
ใช่ครับส่งเบอร์เข้าโทรศัพท์
แล้วสายหนึ่ง
เข้าทางไหนทางไหนทางไหน SMS หรือทาง
ทางโทรศัพท์ของเขาเนี่ยครับ
เข้าโทรเลย
อ๋อโทร
ก็คือแล้วสายหนึ่งก็จะรับแล้วก็จะเป็น
เออ
<coughs> มันจะเป็นเสียง โอเปอเรเตอร์ก่อนว่าคุณมีพัสดุตกค้างให้กด9
อ๋อ
อืมอืม
ถ้ากด9ปุ๊บก็จะขึ้นไปโอเปอเรเตอร์ต่อ คอลเซ็นเตอร์ต่อก็จะเป็นสายหนึ่งในการจะเป็นร้อยเวรที่ให้ทำการแจ้งความ
เออ อืม
แล้วก็สายสองก็ส่งสายสามเป็นสายเชือดพี่
สายเชือด
อะไรแล้วนะ
สายเชือด
เชือด
เชื่อ
นั่นบอกสายสามเลย
ให้โอนเงินใช่ไหม
ใช่ก็คืออยู่กับบัญชีอยู่กับบอสก็คือคอยถามบัญชี
เออ
ถามเลขบัญชี
เออ
อันนี้ใคร
อันเนี้ย ผมถ้ามันสักแขนนะผมว่าน่าจะใช่บอสผม
อืม
คนนี้บอสใช่ไหม
อืม
เป็นคนอะไร
คนไต้หวันพี่
คนไต้หวัน แล้วพนักงานที่ทำอยู่ในตึกอ่ะ มีทั้งหมดกี่คนเป็นคนไทยหมดเลยป่ะ
ตอนนั้นเยอะอยู่ครับ200กว่าคน
200 กว่าคน
เป็นคนอะไร
คนไทยหมดเลยครับที่โดนหลอกไปเครือข่ายเดียวกัน
นับ
ครับ
อืม อืมอืม
คือพูดง่ายๆปัจจุบันจะมีหลอกคนไทยอยู่
ใช่พี่แต่จะเป็นรูปแบบอื่นนะ
รูปแบบอื่นเปลี่ยนไปเรื่อยตามสถานการณ์
ใช่ครับ ครับ
อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
ใช่ครับ
เคสใหญ่ๆที่เราได้รับส่วนแบ่งเปอร์เซ็นต์อะเคสไหนวะ
ไม่มีเลยครับผมมียอดน้อยสุดก็แค่70,000แต่คือผมอะยังทำงานอยู่ในช่วงนั้น
อืม
70,000นะ
ครับคือ70,000นี่คือสูงสุดสำหรับผมแล้วครับ
เปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะ
อืม
อ่า
4%
คือเปอร์เซ็นต์หักยอด ของผู้เสียหาย70,000แล้วมาหักจากเปอร์เซ็นต์อ่ะ4ผมจะได้4%จาก70,000
ค่าจ้าง
แล้วเพื่อนที่ทำด้วยกันเนี่ยเคยคุยกันไหมว่าเฮ้ยกูทำยอดได้สูงสุดอ่ะมีเพื่อนคนไหนได้สูงสุดเท่าไหร่
เท่าไหร่
มี <coughs> มีเบียร์นี่แหละครับ
เท่าไหร่
ก็ เคสชุมพรนะครับ
อ๋อ 101 ล้านน่ะเหรอ
อ๋อ
ครับ อันนั้นคือเป็นหัวหน้าของผมแต่คือในนั้นตอนนั้นน่ะณตอนนั้นคือผมไม่ได้ทำแต่คือ ผมอยู่ด้วยก็คือแบบว่ายังอยู่ในตึก
อืม
อ่า
แล้วนี่เขาเลี้ยงฉลองเลยป่ะได้101 ล้านเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจพี่
4% นี่ก็เท่ากับ4 ล้านกว่านะใช่ไหม
ล้านกว่า
อืม
ใช่
แล้วคนที่
อ่า ก็คือภายใน1 วันคุณ ให้สคริปต์มาปุ๊บ คุณก็ท่องอีกวันหนึ่งคุณเริ่มงาน
อืม
อืม
สคริปต์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจากการล่ามแกะมามันจะเป็นภาษาจีนส่งมาให้ล่าม <coughs> และล่ามมาแกะเป็นภาษาไทย
อืม
แล้วก็ ล่ามก็จะเป็นแบบว่าพวกสายสามอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นะ แล้วก็จะมาให้พวก
อืม
คนที่มาใหม่โดยการพวกที่โดนหลอกไปอ่ะมาอ่าน
อืม
แล้วก็เริ่มทำงานเลย
อืม
แล้วตัวน้องที่บอกว่าได้ไป70,000นะรู้ไหมผู้เสียหายคนนั้นเขาเป็นใครเรายังจำเขาได้ไหม
อันนี้ผมจำไม่ได้เลยครับ
ถ้าเกิดตอนนี้เขาอาจจะดูอยู่หรือเขายังไงเนี่ยเราจะบอกไปไหมว่าเราเป็นคนเป็นผู้หมวดไปคุยกับเขาอะกับไป
อืม
อันเนี้ยผมพูดเลยพี่
อืม
การโดนหลอกไปทำงานฝั่งนู้นอ่ะคนไทยมันต้องเอาตัวรอดอยู่แล้วพี่
อืม
มันไปอยู่บ้านเขาถูกป่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้กฎหมายบ้านเขาอยู่แล้ว
อืม
อันเนี้ยเราไม่ทำให้มันอ่ะ ข้าวไม่ได้กินเงินก็โดนหักโดนซ้อมอีกพี่
อืม
อันเนี้ยก็คือ ก็ต้องตามนั้นอยู่แล้ว